ก็สวัสดีครับผมก็มาพบกับช่องติดตามเกษตรมือใหม่นะครับผมวันนี้ก็จะ มา ซ่อมแอร์หน่อย ซ่อมแอร์ไม่เย็น อาการ อาการคอมเดินแต่ ไม่สามารถทำความเย็นได้นะ ตอนนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วคือ เท่าที่ตรวจเช็คนะ เป็น อ่ามอเตอร์ มอเตอร์พัดลมคอยร้อน มันไม่ทำงาน มันคือว่ามันไม่ ระบายความร้อนออกจากตัว แผงคอยนะครับผมทำให้แอร์ไม่เย็น ส่วนขั้นตอนการวัด ว่ามอเตอร์เสียไม่เสียดูท้ายคลิปนะผมดูให้จบคลิปแล้ว ว่าผมมีวิธีวัด วัดไอ้ ขั่วมอเตอร์ อ่าสำหรับสเปคตัวนี้มันเป็นสเปคไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะ ตัวนี้ใช้ cap run อยู่ที่สี่ ครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนอ่าส่วนขั้นตอนวัดนะ ก็คือ ก็จะมีมันจะมีจุดสายสายสามเส้นที่มอเตอร์ ก็เราก็กำหนดสายเลย ถ้าก็ตามสายที่มันมีนะกำหนดอย่างอย่างสมมติก็อ่าเส้นที่หนึ่งเอา เป็นเส้นแดงแล้วกัน เส้นแดง เส้นที่สอง อ่าเส้นดำ ส่วนเส้นที่สามก็กำหนดเป็นสีขาวแล้วกันอ่าการวัดก็คือก็จะ เราก็ใช้มิเตอร์ มิเตอร์นะ mark สายไว้ก่อนว่าเราจะเริ่มที่ สีไหนก่อนอ่าอย่างเริ่มที่สีแดง แดงกับดำอ่าอย่างถ้าวัดได้สามโอห์ม แดงกับขาวได้สองโอห์ม ดำกับขาวเนี่ย มาวัดด้วยกันก็จะได้ที่ห้า ห้าโอห์มครับผม ตอนนี้ก็เราก็สันนิษฐานได้เลยว่า ไอ้มอเตอร์ มอเตอร์ตัวตัวเนี้ย ไม่เสีย ส่วนตัวที่เสียคือมันอาจจะวัดค่าขึ้น หนึ่งค่ากับไม่ขึ้น ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ